คนชอบเอิงเอยก็เอาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออเหมือนเรื่องการพูดก็เหมือนกันเนาะพูดเพื่อแบบสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าพูดเพื่อแบบเป็นผู้นำ
อืม
เราอยากได้แบบไหน
หรือว่าพูดอ้าวเหมือนปีซูใช่ไหม
อะไรเงี้ย
Golden Tiara สองคนก็จะเหมือนแบบเป็นเรื่องส่วนตัวเขาที่มัน
เออ
touch กรรมการทั้งคู่ไม่ได้แบบเป็น
เออ
มาจากประสบการณ์
สายแบบว่า
กรบ
เอ่อ empowering จ๋าๆแต่ว่าเป็นสายแบบว่าข้างในฉันเนี่ยฉันผ่านนู่นนี่นั่นมาแล้วมันทำให้ฉันเข้มแข็งในวันนี้ก็คือ
เวอริงเออ
personal หมดเลย
เออ
อืมแต่แต่แต่ละปีก็
ซึ่ง
Golden คนที่เขาเลือก Golden Tiara Tiara ก็ไม่เหมือนกันอีก
ก็ไม่เหมือนกันเออจริงๆก็อาจจะว่ามีโจทย์ว่าเออแบบเป็นเรื่องที่ขอ
อืม
speech วันนี้ขอพูดเกี่ยวกับสิ่งที่จะสามารถ touch ใจกรรมการได้หรือว่าเป็นเรื่องแบบสร้างแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยควรจะมีโจทย์แบบนั้นไหมหรือว่ายังไงคิดว่า
อืม อืม คำว่า เอ็ม ยู สำหรับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกอะเนาะเอ็ม
ไม่เหมือนกันอีกเออ
ยู ไทย เอ็ม ยู ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันอีก
เออก็จริง
อืมสำหรับตัวหนูเองอะหนูชอบ empowering
อ่า
อืมถ้ามีเรื่องราวของตัวเองด้วยอะมันก็ดีแต่สุดท้ายแล้วแบบมันก็ต้องโยงหนูก็ชอบแบบความแบบพลังบวกให้คนไง
ก็ดี อืม
อืม
พร้อมบวกด้วย
พร้อมบวก
หนูเหรอ
พอไหม
พร้อมไหม
อืม
เคยบวกปะ
ก็ บวกไงอะ
บวกกับตีกับความ
เพื่อนฉันอย่ามายุ่งอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่เป็นคนไม่ค่อยตีกับคนอื่นไม่ไม่ตีกับคนอื่นก่อนเลยไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเลยแต่ว่าถ้า
แต่ถ้าคนมาหาเรื่องอ่ะ
ถ้าหาเรื่องก็เบรก
อ๋อเบรกไม่บวก
ถ้า ถ้าถ้าเบรกไม่อยู่ก็ก็ก็ฟาดเลยเออ ก็จะเป็น feel ประมาณนั้น เขาถามว่าไปเม็กซิโกไหมเนี่ยค่ะรอสปอนเซอร์อยู
เราสปอนเซอร์เลยเดี๋ยวพาไฮดี้ไปด้วยเนี่ยไฮดี้พาไปดูงานซิ
่
พาไปดูของจริงไปเที่ยวเนาะ
ดูหน้างานอะไรเงี้ย
โอ้เร็วหาสปอนเซอร์เร็ว จริงๆอ่ะ เราขอสปอนเซอร์แค่ค่าตั๋ว ค่าอะไรนะ
โรงแรม
โรงแรมเนาะแล้วก็ส่วนค่ากินเราเราก็ไปหาแบบจุ๊บจิ๊บเอาไปหาแบบลูกค้าเอาอะไรอย่างเงี้ย
ได้นะคะทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะฝากเอาไปโพสต์ด้วยนะคะ
เออ เอาจริงๆเธอถ้าเกิดว่าไฮดี้ไป ไปนู่นอ่ะถูกไหมเธอพาเที่ยวเลยเธอเคยไปเม็กซิโกแล้วนี่
อุ้ยเธอได้แบบได้ inspiration เลยอ่ะคนที่ยังไม่แขวนส้นสูงอ่ะได้ inspiration มากเลยลองคิดดูถ้าเป็นหนูนะถ้าหนูแบบเด็กๆแล้วหนูแบบตอนนั้นหนูมีโอกาส passion ในด้านนี้นะหนูก็อยากไปดูก่อนนะเพราะว่าแบบพอเราเห็น vision ของเวโลกมาแล้วอ่ะเราก็จะรู้ว่าแบบ ในบ้านฉันรู้แล้วว่าระดับโลกต้องการอะไรเพราะฉะนั้นในบ้านฉันรู้แล้วว่าฉันต้องมาแนวไหน
อ่า
อืม
แต่ว่าเธอไปดูปีนั้นสรุปสุดท้ายพอมาที่เวไทยก็เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนอีกเหรอ อาจจะต้องไป confirm กับเขานิดนึง
ไม่แต่ว่า จากประสบการณ์ที่ไปดูมาเธอในในงานน่ะ สิ่งหนึ่งที่ที่มันดูแบบ ดูแบบดูดูแล้วมีพลังเลยนะก็คือเวลาผู้หญิงพวกนางออกมามันมันคนละ
อืม
feel กับประกวดในไทย มันจะมีความรู้สึกว่ามันเห็นผู้หญิงหลากหลายเพราะถ้าเป็นในไทยอ่ะมันจะแบบส่วนมากคล้ายๆกันหน้าคล้ายๆกัน
อ
นึกออกไหมพอแต่งหืน้าแต่งผมอะไรเงี้ยแต่ที่นู่นอ่ะมันเหมือนแบบทุกคนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยเพราะมา
ม
อืม
จากหลายเชื้อชาติหลายประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราจำได้มากกว่าในไทยอีก
มันก็ได้หลายรสชาติไงแม่พอเราเอามาสมมุติเราเก็บเกี่ยวเห็นวิธีการคนนี้เดินคนนี้ present คนนี้อะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้แบบเอามาเป็น
ใช่อืม เออเออ
inspiration ในแบบของตัวเอง
เออ อ่าไฮดี้
อ่าไฮดี้
แต่จริงๆนะหนูว่าแบบหนูอยากให้นางงามไทยอ่ะแบบมีความเป็นตัวเองกันให้เยอะ signature อะสำคัญ
อ่ะก็จริง
แบบที่แม่บอกอ่ะคือต่างประเทศที่เห็นอ่ะคือเขาจะมาเป็นแบบ way ของตัวเองใช่ไม่
แบบของเขาเลยเออ
อืม
ไม่ต้องไปอยากเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวเองบางคนอยากตัดผมสั้นก็ผมสั้น
อ่ะถูก
อื
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มมันไม่มันไม่มี
feel แบบ
pattern นางงามสุด
ใช่ไม่จำเป็นจะต้องฟาร่าแบบประมาณนี้เป๊ะเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ
มันทำให้คนแบบเออชอบแบบนี้ก็คือชอบแบบนี้อะไร
ใช่ ไม่คือถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันจะทำให้คนทั่วไปที่เขาไม่สนใจนางงามมาดูเข้าถึง
ใช่มันมีความหลากหลาย
แต่พอเมืองไทยอ่ะบางอย่างบางครั้งอ่ะความความเป็นแบบแฟนคลับนางงามอ่ะมันจะต้องดูเป็นนางงามนางงามพอเป็นนางงามปุ๊บคนทั่วไปที่เขาแบบไม่ชอบนางงามก็จะรู้สึกเออไม่อยากมาดูเพราะมันมันดูแล้วมันดูแบบ
มากขึ้น เข้าถึงยากด้วย
เออเข้าถึงยากดูเป็น pattern ดูเป็นอะไรด้วยนึกออกไหมอ่ะเหมือนเธอมามาของซูอ่ะ
เหมือนเหมือนกันเหมือนที่แม่บอก อืม
ซูมาจากดาราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คือพยายามทำให้ซูเป็นแบบดูเป็นนางงามแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็เป็นนางงามจ๋าไม่ได้เพราะเรามันมี
ๆอืม
ดี เอ็น เอแบบดาราอยู่
ใช่ก็ต้องคีปความเป็นตัวเองด้วยอืม
ถูกแล้วมันก็ เราไม่ได้เราไม่ค่อยมาลุกนางงามแบบจ๋าแบบเมียงเลยนะของเธอ
ไม่
อืม
อ่ะ
ไม่แต่พอนางงามทุกคนจำได้ปะตอนชูซูมาช่วงแรกๆอ่ะไม่สามารถเอาใจใครได้เลยอ่ะเพราะไม่มีใครอินกับลุคที่แบบไม่มีจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เขาขัดกันมา
เออ
อืม
ของซูอ่ะพอได้พูดปุ๊บอะหยุดกันหมดเลย
ถูก
อืมต้องได้พูดอย่างเดียว
เนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของพี่ซูไง
ถูก
แล้วคนก็อยู่ที่ว่าคนจะชอบแบบที่เป็นแนวเราไหมอะไรเงี้ยแต่อยู่แล้วที่มาวงการนางงามอ่ะมันทำให้ทุกคนพอใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้ถูก
เพราะแต่ละคนก็มาแบบแต่ละแบบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ถูก
อืม
ก็จริง เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าเออ
จ อย
นั่นแหละ แล้วนางงามแต่ละคนเวลาเราส่งอ่ะแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยก็คนละแบบเลยนะเออ
อืม
เหมือนแบบอ่ะเหมือนเรารู้ว่าเออนางงามมาชอบ feel นี้เหมือนเธอเหมือนกันเรารู้เลยว่าถ้าฉันให้เธอใส่ชุดแบบนี้ยิ้มได้มาเลย แต่พอแบบชุดอย่างนี้อ่ะคุณรู้แล้วมึงไม่ชอบหน้ามึงอีกเนี่ย นี่ออกไหมมันก็จะเป็น feel แบบนั้นแต่ว่าบางอย่างอ่ะมันเลือกไม่ได้ไงด้วย
ใช่ใช่
ด้วยด้วยสปอนเซอร์ด้วยรูปแบบของงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออ
อืม อ่า
ๆมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่าง
ถูกนั่นคือนางงามมันไม่เหมือนดาราดาราแบบที่จะใส่อย่างเงี้ยเพราะมันเป็นสไตล์ฉันแต่พอเป็นนางงามอ่ะมันแทบจะแบบนั้นยากบางทีอ่ะ
อืม
เออ
หนูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบแต่งหลายลุค
อืมแต่ว่ามันสนุกนะ
enjoy ใช่ enjoy
วางวางนี้เลย
enjoy การแต่งตัวการทำผมอะ
เออก็จริง
สนุกอะ
จริง
บางทีก็ไม่ได้จะเอาใจแม่แม่หรอกนะเราอะชอบเองมาจาก inner ข้างในอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่ามันเออชอบเอง เออก็จริง โอ้สองพันสี่บ้าบอไม่มีใครลดเลยอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อ่ะ
ทรงกลับมาจากเยอรมันหึใครใครไปเยอรมัน
ทุกคน งานเมนบ้างค่ะ
งานแฟนมีต เอ็ม ยู ที น้องไม่ได้ไปของ เอ็ม ยู ที ค่ะน้องมาของฉัน
ถูก
<laughs> เลยว่า แต่ว่าเดี๋ยวพอแฟนมีตเสร็จอะกินบุฟเฟ่ที่โรงแรมนะอร่อยมากบุฟเฟ่ซีฟู้ด
ว้า แม่ก็จะขุนลูกตลอดเลย
โอ้กินไม่โทษยังไม่ได้ประกวด
ไฮดี้สวยมากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวประกวดค่อยลด
หน้าใครกันมาจริงเหรอ
อีกอย่างที่อยากให้ลดลดกันถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ในวงการนางงามที่ถ้าทำแล้วมันจะเกิดความ เอ่อ fun มากขึ้นความสนุกสนานมากขึ้นคือ การลดดราม่า
ดราม่าเท่ากับของหวานดราม่าเท่ากับเงิน
ดราม่าเข้าใจได้แต่
แต่ขอ
เอ่อบางคำพูดการเลือกใช้คำอยากให้นึกถึงสภาพจิตใจของคนได้รับ
อ่า แต่อ่าเข้าใจ
ไฮดี้
ด้วย
เออเออ
โดนด่าด้วยเหรอ
ไม่หนู
โอ้โดนปะ
โดนบ้างน้อยแต่น้อยหนูโดนน้อยแต่หนู
แต่ไม่น่าจะเยอะป่ะ
รับรู้และพบเจอกับคนรอบข้าง
อ่า
เยอะ
หร
เออก็จริง
และรู้สึกว่ารู้สึกว่าการจะผลักดันให้วงการ
อ
นางงาม
ผู้หญิงที่จะผันตัวมาเป็นนางงามได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าสิ่งเนี้ยมันเบาลงหรือเพิ่มใช่มันจะมีหน้าใหม่ๆมาอีกเยอะแน่นอนแล้วความสนุกหนูว่ามันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าบางทีบางคนถ้าทำทุกอย่างดีหมดแต่อาจจะติดเรื่องนี้นิดนึงเรื่องนั้นนิดนึงแล้วเขาจะกลัวขึ้นมาเพราะมีคนพบเจอหรือโดนมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนตัดสินใจที่จะแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
คนก็จะมาเยอะขึ้น อ๋อ ถูก ถูก อ่าก็จริง จริงอันนี้จริง
อยากให้เปิดกว้างในทุกๆคนที่ที่จะมาเป็นนางงามเช่นถ้าอังกฤษไม่ได้เป๊ะ
ก็ไม่เป็นไร
เรายอมรับในแบบที่เขาเป็นและให้เขา proud ในสิ่งที่เขาอยากจะมา represent กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ถูก
เหมือนที่บางคนทำไมบางประเทศไม่จำเป็นต้องตอบภาษาอังกฤษเขายังชนะเป็น
เป็นปะ
เอ็ม เอ่อเป็นแบบ
ไม่ใช่
ตัวท็อปแบบ รางวัล
ยังมงใหญ่ได้
ถูก
ใช
เลย
ถูกเนี่ยมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะเวลาจะชวนใครอ่ะอุ้ยไม่ไปหรอกแม่ไปกันเธอเป็นด่าทั้งที่บางทีเขาความสามารถเขาเยอะนะแต่เขาแค่รู้สึกว่าต่อให้เขาจะดีแค่ไหนดีตายไงก็โดนด่าอยู่ดี
่ feel feel นั้น ใช
นึกออกไห่มมันก็จะเป็น feeling แบบนั้นนั่นคือ
feel นั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบมันจะยิ่งแบบบูมกว่านี้ไปอีกอืม
ถูก
อืม
ความหลากหลายมันจะมาเยอะขึ้น
นี่อยากจะ
เลิศ
เพราะมันไม่ถูกตีกรอบเลยว่า pattern ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เท่านั้นถึงจะมาได้อะไรเงี้ย แม่นึกออกไหม
นึกออกสุด
เออ
นึกออกสุดๆเออ
เช่นทำไมบางคนบอกว่าอุ๊ย บางปีลูกครึ่งมาเยอะอย่างเงี้ยอยากได้หน้าไทยๆ
ๆอืม
อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็บางปีลูกครึ่งไม่มาปีนี้ไม่มีลูกครึ่งเลยอ่ะ
feel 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 นั้นมันจะหลากหลายมากขึ้น
เอ อ
คนไทยหน้าตาเป็นไงหรอ
ทุกคน ว้าย ยังไงหมายถึง
หมายถึง
แม่ไม่เห็นมาเลยหรอหรือยังไง ก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วแน่นอนว่าเราต้องยอมรับอันดับแรกคือประเทศไทยอ่ะการศึกษาไม่ได้เหมือนกันทุกจังหวัด การเติบโตของทุกคนไม่ได้เติบโตมาเหมือนกัน
อืม
แวดล้อมทุกคนไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีแนวทางการใช้ชีวิตมาแต่ละแบบ อะไรเงี้ย อืม
อืม โดนแต่หลัง prelim อะจะโดนจะโดนอยู่เรื่องเดียวแต่ก็เป็นอะไรที่เนี่ยรู้สึกว่าแบบมันไร้สาระเพราะว่าเรื่องที่นี่โดนอ่ะเป็นเรื่องที่แบบปรับได้เรียนอีกแป๊บเดียวก็ปรับได้แต่ด้วยความที่แบบว่าเรามาแบบ speech จ๋าๆเลยอ่ะคนก็คาดหวังให้แบบว่า performance เราก็ต้องเลิศที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งมันเหมือนแบบมันอยู่ที่แค่แบบตอนนั้นนะตอนนั้นนะมันอยู่ที่แค่แบบความไม่เคยชินในการใส่ชุดหนักๆพอเดินมันก็เลยแบบยังจังหวะเตะชุดมันยังงงๆแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแต่คนก็ไปตีความว่าแบบเหมือนวันก่อนก็ไปเจอคอมเมนต์ที่แบบว่าเนี่ยเห็นไหมพี่ซูเขาก็บอกเองว่าเขาเดินไม่ดีฉันไม่เคยบอกว่าฉันเดินไม่ดีฉันพูดตอนไหนอะไรแบบเนี้ยนี่ก็จะแบบแต่ว่าพอรู้สึกว่าพออธิบายตัวเองเยอะๆอ่ะคนที่มันไม่เข้าใจมันก็จะยิ่งเอาไปเล่น
อืม เข้าใจ เข้าใจ อืม ก็จะไม่เข้าใจอยู่ดีถูกถูก
มันก็จะยิ่งเอาไปเล่นก็เลยรู้สึกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าอยู่เฉยๆก็ดีมากแล้วอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่ ใช่
ถูก
คนที่จะมาเป็นเอ่อผู้เข้าประกวดนะคะหรืออยากจะมาสายเนี้ยเราต้องลอยตัวเหนือดราม่าให้เป็นด้วย
ใช่เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่แบบทำแคมเปญพลาดน้อยมากๆพลาดน้อยมากๆก็เลยแต่ว่าก็ก็รู้
หนูว่านะ อืม
เพราะว่าแม่แม่ให้ออกจากแบบเว็บบอร์ดไปเลยก่อน
ใช่ใช่
อืม
กดออกให้เองเลยค่ะ
เสพให้น้อย
ใช่แม่กดออกเลยแม่บอกเอามาเถอะมาซิแล้วก็กดออกเลยอะไรเงี้ย
หนูไม่ดูเลยแต่หนูอาจจะมีโชคดีมั้งที่แบบเป็นลูกรักแม่แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูก็เลยจะแบบว่าโดนแบบ soft ๆเบาๆไม่ได้โดนเยอะก็จะเป็นการแบบโดนแบบเข้าใจได้
อ่า แต่ว่าเวเวหนูว่าคือจะเน้น perform อยู่แล้วด้วยถูกไหม ใช่ไหม
ก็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 
เขาโดดเด่นด้านนั้นใช่
อืมอืมเป็นอ่ะเป็นสิ่งที่คนจะมาแบบฟาดฟาดฟันฟันกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่แต่ส่วนของหนูเป็น feel หนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบองค์ประกอบโดยรวมด้วยนะไม่ได้แบบว่า อย่างเดียวมาเลยอะไรเงี้ย
ใช่ก็ต้องมีครบ
เออ ถูกดูแบบองค์รวมอะไรเงี้ย
อืม
คน ไปเถอะเป็นไรแล้วเดี๋ยวไปโรงงานแล้ว
ได้
ไปไหนนะ
แม่เดี๋ยวแม่ไปหามามแป๊บนึง
คนกำลังขึ้นเลยสองพันห้า
แรงมากอะไรต่อก็ได้เดี๋ยวแม่ไปเองโทรศัพท์ไปนี่ได้
เอ้า ไม่หนูก็จะเรียกรถแทนอ่ะได้หมดเลย
เออ เดี๋ยวค่อยมาค่ะ
บอก
ไม่ทำงานนี่พวกเนี้ย
อ่ะทุกคนแม่ให้แม่ลงก่อนสุ
ใช
เออ
สุไป่งีบดีกว่า
เออเราไปงี้แล้วเดี๋ยว
ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างต้องออกจากปากของทีมและเจ้าตัวนะคะไม่ไม่ใช่แค่ทีมนี้ทีมเดียวนะทุกทีม
ใช่ค่ะ อย่ามาโน ยกทีมค่ะเอออย่ามาโนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาใหม่
Enjoy นะคะทุกคน
ไปไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวไอ้เอ้ยเดี๋ยวอะไรนะนาตาเลียกับมงมาเอ้ยนาตาเลียกับมาลิเออ
มาลี เอ่อ
เราต้องชวนมงมา
ลาค่ะ วันนี้เหรอนางว่างไหมเดี๋ยวทักหานาง
เออลองทักหาดูนะ ลงไปเอออ่ะทุกคนไปแล้วนะอ่ะเซฮายก่อน
บา
ขอบคุณค่ะ
ย อุ้ยเล่นพุง
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะเออเดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
เดี๋ยวอะไรแม่